ครับผม สวัสดีครับ
เดี๋ยวมีรายการชกที่เพชรบูรณ์มันเป็นรายการเกี่ยวกับอะไรครับ
รายการภูธรครับภูธรบ้านๆสร้างกระดูกครับผม งานมาจัดที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ครับในตัวเมืองเลย นักมวยในค่ายของเราก็อยู่ประมาณ 8 คน 8 คนครับ คาดว่านะ ถ้าไม่มีผิดพลาดอะไรชนะ 8 คนครับผม
100% ครับ 100% ครับ
100% ครับ 100% 200 200นี่หมายถึงเราหรือเขา โอ้โห
อาจจะ300ก็ได้
เฮ้ยเขา300แล้วก็400เลยกลัวอะไรวะกี่เปอร์เซ็นต์ครับต้นกล้า
180ครับ
อันนี้ทำอะไรกันอยู่ครับ
ก็ตอนนี้แต่งตัว
แต่งตัวเก็บข้าวเก็บของเนาะ
ของมวยนะครับที่เราจะเตรียมไปนะครับ ก็จะมีพวกน้ำมันมวยวัสลีนกระจับนะครับ แล้วก็ผ้าบอกมือนะครับ
เสื้อผ้าไปคนละกี่ตัวน่ะ
ประมาณ 2-3 ชุดรวมกางเกงใน
ไม่เป็นไรกางเกงในก็แลกกันใส่ก็ได้
วันนี้ผมก็ตื่นแล้วนะครับ ไปดูฝั่งนู้นเลยครับ
โอ้นี่นะครับชีวิตนักมวยครับตอนนี้ตื่นกันแล้วเรียบร้อยนะครับตื่นแล้วเรียบร้อยรอไปกินข้าวกัน
ก็ตอนนี้ตกหลุมกำลังไปหาข้าวกินอยู่นะครับ ที่นี่ก็เพชรบูรณ์นะครับ อยู่หนองนาลีนะครับบรรยากาศรอบๆก็จะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เลยโอ้กินตะเลิดร้านนะครับ น่าจะไปกินอีกร้านนึงนะครับวันนี้เรามาต่อยมวยนะครับ ร่างกายเต็มร้อยครับตอนนี้
กระเพราเพชรบูรณ์ครับดูปริมาณ
60 บาทครับ
รสชาติมันโคตรอร่อยครับ
นี่ครับธรรมดาก็นี่เป็นข้าวผัด ครับ
ไม่ได้แล้วสั่งอะไรไป
สวัสดีครับ กินข้าวเสร็จเราก็ไปหาของหวานกันต่อนะครับเซเว่นนะครับ
งบคนละกี่บาทครับพี่
คนละ50 บาทครับ
คนละ50
ขนมชีสครับ
ซื้ออะไรครับพี่ปอ ดูนมครับนี่ดูนมกินนมครับเพื่อสุขภาพชื่อยาบูนะครับเพราะว่าที่โรงแรม
ไม่มีครับ
ไม่มีได้ของมาเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปแบ่งกินกันที่โรงแรมนะครับ เจอกันที่โรงแรมเลย
ตื่นได้แล้วไปตื่นตัวนวดมันพันมือ
ตอนนี้เล่นลมอยู่ครับ
นี่ทำอะไรอยู่ครับ
น้ำมันหอมร่างกายครับ
น้ำมันอะไรครับ
น้ำมัน
น่าเป็นนวดน้ำมันพืชได้ไหมครับ
สวัสดีครับ ผมชินภัทร ส.ศศิวัฒน์ครับ
สวัสดีครับ ผมพยัคฆ์ทักษิณ ส.ศศิวัฒน์ครับ
วันนี้มีความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
เต็มร้อยครับ
รู้สึกกดดันไหมครับ กดดันหรือตื่นเต้นไหม
ไม่เท่าไหร่
เห็นหน้าตาจริงจัง
กูเลยเนี่ยที่สอนคุณเก่งทุกวันเนี้ย
ตั้งท่าดูดิ
ฮุกซ้ายมันจะให้ฮุกซ้ายบ้าง
เวลาต่อยเขาเนี่ยนะไม่ใช่ไปต่อยอย่างที่อยู่ไกลๆใช่ไหม ปัก
ดูใหญ่นะ
ปักเนี่ยสมมตินายต่อยมาก็โดนนี่เห็นไหม เรากันแล้วเนี่ย
คิดว่าเราเตรียมความพร้อมร่างกายมาประมาณไหน
ประมาณ 90% ครับ
นี่อาวุธลับของเรานี่
นี่ครับ
โอ้โห
นี่ครับลูกสยบเพชรเมื่อคืนนี้ครับเดี๋ยวรอชม ครับก็ตอนนี้กำลังไปเวทีมวยครับ
ก่อนไปก็จัดก่อนครับผม
กินแบนก่อนครับ
ทำไมต้องกินแบนอ่ะ
ผมเห็นในคลิปเขากินเบียร์โคตรดีดเลยอ่ะ รวบเลยอ่ะ
กินเพราะว่าทำแบบให้ร่างกายฟื้นฟูอะไร
หวานเจี๊ยบ
S.SASIWATหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
เจี๊ยบ
ตอนนี้เราถึงเวทีแล้วนะครับครับผม ก็กำลังจะไปแต่งตัวกันนะครับ
ดีครับผม
2 อาทิตย์เอง
อะไรครับฝนตกฝนตกเรียบร้อยครับผมแตก
ไม่คาดคิดฝนตก
นะครับจะเตรียมกองของ
สู้ไหมครับ
อย่าร้องไห้นะ
นะครับจับเอายอดไก่
พี่น้องจะใจดำไม่ตกลงให้เด็กบ้างเลยครับขอเสียงปรบมือดังในคู่นี้ครับ
เป็นไงบ้างครับ
โดนเตะครับตอนนั้นมันแค่แบบโดนตายเลยหวานเจี๊ยบ
ต้นข้า ส.ศศิวัฒน์
เราภูมิใจจังหวะไหนที่สุด
หมัดไอ้หลอง
หมัด
หมัดไอ้หลองหมัดไอ้หลอง
มีสูตรในการหลบวงในไหมปึ๊บเฮ้ยปึ๊บเฮ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห
กูก็จะสู้นะครับกูจะต่อยครับตะกร้าพิชิตกับคน
หมัดแรกได้นับหมัดที่สองหลับเลย
มวยไทย
พลังครับเป็นไงครับความรู้สึกหลังชก
ก็โล่งครับดีใจมากครับผมไม่คิดว่าจะน็อกได้ครับ
Lately things are
โอ้หมัดเดียวไม่เหลียวแลเลยครับนวพลจิ้มขวาเทพพัดร่วงเลยกรรมการไม่นับแล้ว
ก่อนเราจะเก่งเราต้องแพ้มาก่อนเราต้องเรียนรู้ด้วยการแพ้เข้าใจไหม เอาใหม่สู้ไม่ต้องท้อนะ สู้ เก่งแน่นอนแกบอก
ลีให้ดู น้ำเงิน
เป็นไงเมื่อกี้นี้
แพ้นอกยกหนึ่งครับ
ไม่เป็นไรนะครับ
จังว่าจะลุกแล้วโดนหมัดสวนแล้วเมาครับเองไม่ทันโดนเข่าสวน
แม่หลังเขาทางเลยคุณครับเตะบอล
วันนี้นะครับเราก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่แพ้ไป2คนก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าซ้อมแล้วหาประสบการณ์กันไปใหม่นะครับ
แล้วเจอกันที่ไฟหน้าครับผม
แล้วเจอกันไฟหน้าครับ
แล้วเจอกันไฟหน้าครับผม
แล้วเจอกันไฟหน้าครับผม